ครับผมสวัสดีครับผมครับใครอยากได้ 22 งบสบายกระเป๋าในราคา 22,500 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกต่างหาก ชุดนี้จัดเต็มทุกอย่างว่าเป็นคูรัง power ก็ได้ไปด้วยครับผมเป็น power D600 เป็น power ที่มี cross ในตัวครับ พร้อมทั้งได้ mix แบบนี้ไปด้วยครับผมครับใครที่ซื้อแบบไปฟังเพลงชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากแนะนำเลยครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเพราะว่า power ก็ได้ mix ก็ได้ครับพร้อมด้วยตู้เบสยังเป็นตัวเทอร์โบ 15 นิ้วของเอกซาวครับตัวนี้ ได้เสียงที่แน่นทรงพลังโอ้โหบอกเลยครับใครที่ชอบแนวแข็งครับแนว dance แนะนำเลยตัวนี้ถือว่าจบเลยสำหรับเทอร์โบครับพร้อมด้วยเสียงกลาง 8 นิ้ว อีก 2 ตู้ 1 ตู้จะมี 2 ดอกครับ 8 นิ้ว 2 ดอกพร้อมด้วยแหลม1ดอกสลับในตู้งานตู้เราครับยังเป็นงานไม่อัดทั้งหมดไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลางครับใช้งานจนชั่วลูกชั่วหลานครับผมครับสายตู้ก็ได้ไปด้วยครับผมครับไปถึงแค่เสียบไฟทั้งกระดังแล้วครับผมครับการต่อใช้งานก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากมายครับแค่จาก mix ไปหา power ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับความพิเศษของ power ตัวนี้ครับสามารถแยกเบสแยกกลางใน power ได้เลยเพราะว่าเราจับ cross ตัวใหญ่มาอยู่ในตัวนี้แล้วครับผมครับทำให้เราใช้งานง่ายมากขึ้นแล้วก็ประหยัดต้นทุนเครื่องเสียงบ้านมากขึ้นครับผมครับและชุดนี้ครับเรายังแถมไมค์ไปด้วย1ตัวในราคา 22,500 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับไปฟังเสียงครับผม
แค่ทำไมเรารักกัน บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใดพูดแต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วพอผ่านเงื่อนไขก็ปีดกันจักแววใจหักแล้วบ่อยากไปใส่ไกลตาแค่เห็นหน้าภาษาคำคนเมาความคิดเขาเว้าต่างๆนานาเรื่องเราสองคนแล้วแต่ไผสิว่าเราซ้ำกันฟ้าอย่าสนสายตาใคร มอง มีของเก็บในใจเข้าผ่านมีของมาของกันเข้าผ่านความคิดอ่านคนในทั่วทุกด้านทุกด้านของห้ามไปบ่ฟังใจต้องตั้งเพียงแต่วางก็ส่องไปสิมองอย่างไรอย่าสนใจเลยเจ้า รักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักพ่อคือรักใครในใครจะมองต่างๆนานาเรื่องเหตุของเป็นวัฒนธรรมเพิ่นว่าให้เขาเถิดนะความรักนั้นมาจากใจ จะเป็นใจในเราก็คนเหมือนกัน จะ
เป็นไงบ้างครับชุดนี้เขาบอกเลยว่าโอ้โหครับคุ้มมากคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมมีเงินแค่ 20,000 นิดๆก็สามารถเป็นเจ้าของเครื่องเสียง 2-2 ได้ด้วยมี power ด้วยครับผมครับพร้อมทั้งชุดนี้เอาใจคนอยู่แดนไกลครับที่อยากได้ระบบเสียงเอกซาวฟังที่บ้านนะครับหรือออกงานเล็กน้อยชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างได้ power ด้วยได้ mix ด้วยโอ้โหครบทุกอย่างพร้อมด้วย 22,500 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมขอบคุณครับผม